สวัสดีค่ะ อันนี้คุณยายนะคะ วันนี้คุณยายจะมีมีต้น ต้นไม้สวยๆมาแนะนำนะคะ อันนี้คือฮกหลงนะคะ คุณยายปลูกมาสองปีแล้ว ยังไม่ได้ผ่าหัวนะคะ สองปีแล้วค่ะ กอใหญ่ ฟอร์มกอใหญ่มากเลย สองปีแล้วค่ะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ผ่าหัว อันนี้เบญจรงค์ เขาเรียกสีเบญจรงค์ไม่ใช่ฮกหลงนะคะ คล้ายๆกับฮกหลง อันนี้สีเบญจรงค์ อันนี้คือคุณยายแยกหน่อออกมา เขาเรียกคุณอิม หรือสหเดชะอะไรก็ไม่แน่ใจ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือฮกหลงนะคะ คุณยายแยกหน่อออกมาต้นหนึ่ง นี่ค่ะ มีคนถามซื้อแล้วนะคะ แต่คุณยายยังไม่ขายนะคะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ขยายพันธุ์ นี่ไงฟอร์มกอใหญ่มาก อันนี้สองปีนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู ปลูก เอามาปลูกแค่หน่อเดียวนะคะ นี่ฟอร์มกอนะคะ เนี่ยเขามีหลอด เห็นไหม อันนี้กัดสีเนี่ยเห็นไหม ต้น อันนี้ก็ตอนแรกๆก็จะเป็นสีนี้ก่อน สีขาว ออกสีขาว พอเขาออกใบได้ประมาณนี้แล้วเขาจะกัดสีเป็นสีชมพูเข้มเลย สวยมากตัวนี้ เนี่ยดูใบนี้นะ ดูใบนี้เนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก นี่ค่ะ คุณยายปลูกไว้หลายอย่าง อันนี้กำลังเริ่มขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดขายนะคะ ก็ให้รอขยายพันธุ์ก็เพราะยังมีน้อยอยู่ อันนี้ก็รวยไม่เลิกนะคะ รวยไม่เลิก ก็ออกดอก เห็นไหมคะ ออกดอกแล้ว นี่ เห็นป่ะนะคะ อันนี้รวยไม่เลิกนะคะ คุณยายปลูกไว้ มาต้นเดียวขยายพันธุ์ อันนี้ก็คือมังกร ลิ้นมังกรแคะนะคะเนี่ยคุณยายขยายพันธุ์ไว้ อันนี้แสงเงินแสงทอง อันนั้นก็รวยไม่เลิก เนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์ไว้ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดู พาไปดูต้นไม้คุณยายอีกนะคะ ที่คุณยายขยายไว้ มาแล้วค่ะ อันนี้เขาเรียกเสน่ห์จันแดงโกเมนนะคะ คุณยายได้มาสองต้น เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไร เนี่ยค่ะ ด่าง อันนี้เสน่ห์จันแดงโกเมนนะคะ เนี่ยใบเขาจะเป็นรูปหัวใจใหญ่ๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็บัวน้ำ เขาเรียก เขาเรียกบัวน้ำ เจ้าของเขา เขาเรียกบัวน้ำ นี่ค่ะ ให้คุณยายให้ดูต้นไม้คุณยาย อันนี้เอาใบชำนะ เขาเรียกหยกกวักมรกต อันนี้ก็คือช้อนเงินช้อนทองนะคะ นี่คุณยายมีหลายต้น นี่ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรขยายพันธุ์อยู่ นี่ก็ช้อนเงินช้อนทองนะคะ คุณยายขยาย เนี่ยค่ะ ขยายไว้ อันนี้น่าจะเป็นหูกระต่าย บอนหูกระไอเขาเรียกอะไร ต้นตะบองเพชรหูกระต่ายนะคะนี่ อันนี้ซื้อมาต้นเดียวนะ ขยายได้เยอะแล้ว นี่ค่ะ ดูฟอร์มกอ นี่ค่ะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร อันนี้ก็ฝักมรกตนะคะนี่ฝักมรกต อันนี้รวยไม่เลิกคุณยายเอา ใบมาเสียบไว้นะก็แตกลูกเต็มเลยเดี๋ยวจะใส่กระถางทีหลัง นี่ค่ะ คุณยายถ่ายให้ดูนะ นี่ค่ะต้นไม้เพิ่งจะ อันนี้ก็รวยไม่เลิกใส่กระถางเล็กไว้ออกดอกเห็นไหมคะนี่ ออกดอก อันนี้ก็จะบองเพชร ยายซื้อมาแล้วก็มาขยายพันธุ์ ในกุหลาบหินนะคะตระกูลนะใบไม้อวบน้ำเนี่ยคุณยายทำใบไว้อันนี้เห็นไหมคะ ยังไม่ได้ย้ายออก อยู่ในนี้ก็สวยดีนะ เนี่ยกระถาง อันนี้ก็ตะบองเพชรเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้เต็มกระถางเลย ซื้อมาตั้งแต่ ไซส์ไซส์สองนิ้วอันนี้ขยายเป็นไซส์สี่นิ้วแหละ สามนิ้วสี่นิ้วแหละนี่ค่ะคุณยาย อันนี้ตะบองเพชรคุณยายขายนะคะใครจะซื้อไปเลี้ยงก็มาติดต่อคุณยายได้นะคะอยู่หน้าวัดศรีวิไลนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ นี่ค่ะตะบองเพชรอันนี้มังกรแคะนะคะ ลิ้นมังกรแคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หัวใจล้านดวงนะคะเดี๋ยวจะขยายใส่กระถางเล็กๆนี่ค่ะสวยตายยากอันนี้ตายยาก อยากให้ดูภูด่างคุณยาย ภูยาภูด่าง กำลังขยาย ช้อนเงินช้อนทองนะขยายไว้อยู่นี่ค่ะอาโกดิมานะคะนี่ อะไรนะ โกศล เขาเรียกโกศลไม่ใช่อาโกดิมาขอโทษทีค่ะ เนี่ยโกศลนะคะอันนี้อาโกดิมานี่นี่อันนี้อาโกดิมา คุณยายเพาะไว้ อันนี้ไม่แน่ใจ เอามาปลูกไว้เหมือนกันนะแต่ จำชื่อไม่ได้ นี่ค่ะ ภูด่าง ภูด่างธรรมดานะคะ เริ่มเริ่มจะขยายพันธุ์นะคะ ยังไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็อโกนิมาเหมือนกัน มันมีแสงเงินแสงทองกับอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เลยสักอย่างเดียว เดี๋ยวต้องจดจดไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขยายพันธุ์ไว้นะคะ นี่นี่ จำได้อย่างเดียวอันนี้แสงเงินแสงทอง อันนี้ฮกหลงนะคะฮกหลงค่ะ ขยายไว้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูกวนอิมนะคะ คุณยายใส่ ม่าน นี่ค่ะ นี่คุณยายขยายพันธุ์แล้วนะคะนี่ ถ้าไม่กวนอิมก็ สหเดชะเพราะใบเขาหูเขาห่อเห็นไหมเนี่ย โทษทีนะคะ อยู่ใกล้ถนน เห็นไหมคะใบใหญ่มากเลยนี่ เห็นใบไหมคะ ใหญ่ใหญ่กับมือยายสองสามเท่าเห็นไหมคะ อันนี้เขาเพิ่งขยายพันธุ์นะ อันนี้ไหมคะเขามาให้ต้นละสองร้อยยังไม่ขายนะคะ อันนี้ เพราะว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ฟอร์มกอ แล้วก็ขยายหน่อ แม่ก็แตกหน่อให้นะคะเนี่ย อันนี้คือ ดอก ของกวนอิมหรือสหเดชะนะคะนี่ เดี๋ยวเวลาเขาบานแล้วเดี๋ยวคุณยายจะลองผสมพันธุ์ดูขยายพันธุ์ด้วยดอก ไอ้ตรงนี้จะเป็น เป็นถุงแบบ เกสรตัวเมียอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนนี่ เกสรตัวผู้อยู่ข้างบนเวลาเขาบานแล้วเดี๋ยวคุณยายจะเลาะ เอาข้างบนเนี่ยผสม ตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้เมล็ดของเขา นี่ค่ะ คุณยายว่ามันไม่ใช่กวนอิมอะเป็นสหเดชะมากกว่า เพราะหูเขา หูเขาหยักเห็นไหมคะนี่ นี่ค่ะแล้วแต่จะเรียกเนาะ แต่ใบใหญ่มาก เห็นไหมคะฮกหลงคุณยาย ตั้งแต่ย้ายมาไม่เคยเหี่ยวเลยนะ ย้ายออกจากต้นแม่เขาไม่เหี่ยวเลย เพราะว่าข้างล่างเนี่ย หัวหัวเขาใหญ่มาก มีหัวทุกต้นเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ขายนะคะ ขยายพันธุ์ไว้ก่อน เพราะว่า มันหายากแล้วก็แพงด้วย ขยายพันธุ์เยอะๆก่อน แล้วค่อยจำหน่าย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งให้ขยายพันธุ์ได้เยอะๆ เดี๋ยวคุณยายจะเปิดขายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ